พบกับ NKCG Gaming ในเกม Minecraft งงอะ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 อือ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 นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมด Survival กันนะครับ โหมดที่อยู่ Mushroom Biome นะ เดี๋ยวก็จะแจกซีดนะ ก่อนอื่นตัดไม้ก่อน อันนี้ไม่ใช่ Mushroom Biome นะ เดี๋ยวจะมันต้องว่ายน้ำไปนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยวันนี้ก็ episode นี้ก็สร้างบ้านอยู่ที่ Mushroom Biome ก็พอเดี๋ยวโอเคเกม Minecraft นี้นะก็ผมซื้อมาในราคา 20 กว่าบาทมั้งถ้าจะไม่ผิดนะก็แต่ผมไม่ได้ซื้อมาแบบนั้นจริงๆ แต่ผมซื้อแบบโหลดใน 4share นะฮะ แต่คนที่โหลดใน 4share จะอัปเดตใน Play Store ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ผมเนี่ยมีโปรแกรมอัปเดตได้นะตัดมาให้เหลือแค่นี้ก่อน โอเค เอา sapling ไปเลยยังไงฮะ Mushroom Biome เย้ว้าวโอ้ยตัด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 ตรงนี้ปับร้อน มีเลยมากเลยสวัสดีหมูทำไมผมไม่เจอแกะ ผมจะไปหาแกะแล้วมีแกะจริงๆนอนอย่างไรเราฆ่า spider ซึ่งต้องใช้ใยมัน12อันหมาที่ถูกผมอยากมีแกะช่วยไหมแกะก็พูดนะเอ๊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 ะข้ากูฆ่าก่อนกระตอกอุตระอีอุทุทองทองดีทองผสมอ๋อผมไม่กดผมกดไม่เป็นเอา เล่นนายมีมือไว้ทำอะไรเหรอเล่นนายมีเท้าไว้ทำอะไร อ๋อเอาไว้ เตะหน้าคน พอ อันนี้ก็จะเล่นเดี่ยวนะไม่เอาเพื่อนมาเล่นด้วยนะ มัน ผมจะสร้างเป็นเมือง ถึง episode ที่100นะครับ ไม่ล่ะมันจะเป็น let's play นะ แล้วก็จะมีเกมเศรษฐีนะ ถามว่าคุณใช้ โปรแกรมอัดรายการเป็นอะไรครับอ๋อ SCR Pro ครับ ต้องก็โหลดในไหนครับอ๋อใครจะไปโง่โหลดใน ใครจะไปโง่โหลดใน Play Store ครับแล้วคุณโหลดในไหนครับ ก็โหลดใน 4share ปาปะดะทุย ก็จริงนะ และผมจะต่อที่เตบุกุเรก็ อุ้ย เย่เขตนี้เนี่ยมันจะไม่มี monster มาเกิดนะ แต่ว่า คุณเพิ่งรู้เหรอไม่ครับรู้ตั้งนานแล้ว คุณรู้ตั้งแต่นี้ครับที่ตอนมัน0.8มา อุ้ยช้างอุ้ยอุดมสมบูรณ์อุ้ยสวยอุ้ยขาถุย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  อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดเห็ดเห็ดโอ้ยกระตก หาทำเลดีๆกัน สร้างบ้านลอยฟ้าด้วย ไม่ต้องสนใจเลยนะหมูแหม่มนะ หลายคนก็สังเกตว่าผมอยู่ตรงนี้ อู้ อู้อู้ มันไฟ สร้างบ้านตรงนี้ก็แล้วกัน ใช่ไหมวัว โอเคจบเลย นี่คือที่ดีที่สุดฉันเลยนะ ประตู เอ็ม ชะอม มีถั่วไหม ป้าบบุ่มที่ เฮ้ย เอ้า ลืมไป ไม่ได้เล่นนานเชียว ถามว่าขึ้นไปเวอร์ชันไหนไปครับอ๋อเขาเล่นตั้งแต่ 0.7.3 นะ แต่ทำไม ครับอ๋อก็ผมไม่ได้เล่นนานนะ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับโอ้ใช่ครับเอาแล้วครับโอ้ใช่ครับเอาแล้วครับโอ้ใช่ครับเอาแล้วทุย หาเสียมก่อนอ้าว สวัสดีครับ ดินไม้สวัสดีครับ ไป นะฮะอโปจิเวอโบติแป บ้าบ้าบ้าอะเตตะดูตะดูตะดูอะตะลังเบล ตายทำไมฉันตายต้องตายผมยังไม่ตายครับ มีถั่วไหม มีถั่วไหม ไม่มันมองหน้าฉันไม่ช่วย โอ้ย อย่าร้องได้ไหม ฉันรอเธออยู่ นะฮะวันนี้ก็ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ อ้าว ปลูกต้นไม้ที่นี่ไม่ได้ก็ไม่บอก บ้าที่ถูก วันนี้นะก็มาอยู่ที่มัชรูมไบโอมก็ถือ จบ part นี้แล้วนะ ทุกคนบ๊ายบาย ไอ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  บ๊ายบาย